ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ผู้ปกครองขู่เด็กไว้ก่อนนะคะ หมอจะมาจับถอนฟัน หมอจะมาฉีดยาชาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะสร้างความกลัวกับเด็กโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็จะทำให้การทำงานของหมอยากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะมีคำแนะนำนะคะให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กๆมาพบทันตแพทย์นะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นนะคะอายุประมาณ 6-9 เดือน หรืออย่างช้าที่สุดไม่เกินขวบปีแรกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีฟันขึ้นเพียงไม่กี่ซี่ หรือว่ายังไม่มีฟันผุเลยก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนเนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ แน่นอนว่าเด็กๆไม่เหมือนกับผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆหลายคนก็ กังวลแล้วก็กลัวการพบทันตแพทย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยการมาเจอหมอฟันเด็กเนี่ย เราก็จะทำสร้างความคุ้นเคยนะคะให้กับเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำงานอย่างไรบ้าง โดยปราศจากความน่ากลัวนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการสื่อสารนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ทราบว่าในช่องปากของลูกเนี่ย มีพัฒนาการการขึ้นของฟันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงว่ามีฟันผุหรือไม่นะคะ มีโรคเหงือกหรือไม่ หรือว่ามีอะไรที่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสอนนะคะวิธีการแปรงฟัน การใช้ไหมขัดฟันนะคะ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ แนะนำนะคะในเรื่องของการรักษาเด็กบางคนจะต้องได้รับการ ทำการทันตกรรมป้องกันนะคะ เช่นการขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์หรือว่าเคลือบหลุมร่องฟัน ซึ่งเป็นงานง่ายๆนะคะ เด็กสามารถที่จะทำได้ หรือเด็กบางคนเนี่ยอาจจะต้องได้รับการอุดฟัน ครอบฟัน รักษารากฟันนะคะ หรืองานอื่นๆ เราก็จะแนะนำผู้ปกครองต่อไปค่ะ เนื่องจากฟันน้ำนมเนี่ยมีความสำคัญมากๆกับเด็กนะคะ ฟันน้ำนมที่แข็งแรงเนี่ยสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถบดเคี้ยวอาหารที่มีความหลากหลายนะคะ รวมถึงอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเด็กๆนะคะ ช่องปากที่สะอาดนะคะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงการติดเชื้อได้นะคะ ฟันน้ำนมที่เรียงเรียบนะคะ สวยงามสะอาดเนี่ยนอกจากจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยยิ้มสดใสแล้วเนี่ยฟันน้ำนมยังมีหน้าที่ในการกันที่ให้กับฟันแท้ขึ้นในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยสูญเสียฟันน้ำนมไปก่อนกำหนดนะคะ เนื่องจากฟันผุใหญ่หรือจำเป็นจะต้องถอนฟันน้ำนมทำให้เกิดปัญหานะคะ ฟันแท้อาจจะขึ้นมาผิดตำแหน่งหรือว่าขึ้นไม่ได้นะคะทำให้เกิด การรักษาที่ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากในอนาคตค่ะ สำหรับปัญหาที่เราจะพบมากที่สุดสำหรับเด็กๆเลยเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องโรคฟันผุนะคะเรื่องโรคฟันผุเนี่ยเราจะโฟกัสอยู่ที่2อย่างเนี่ยหลักๆนะคะเรื่องคือเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็การดูแลทำความสะอาดนะคะการรับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยลดปริมาณอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลลงนะคะในเด็กเล็กๆเนี่ยถ้าเรื่องของนมเนี่ยก็อาจจะต้องลดเรื่องของ การใช้ขวดนมนะคะเกินอายุ2ปีนะคะในเรื่องของการทำความสะอาดช่องปากเนี่ยเราแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นคนแปรงฟันให้ลูกนะคะโดยใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์ 1,000 ถึง 1,500 ppm ตามความเหมาะสมของเด็กแต่ละคนนะคะเราแนะนำให้ผู้ปกครองแปรงฟันให้เด็กตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะจนถึงอายุประมาณ 6-8 ปีนะคะหลังจากนั้นค่อยๆฝึกให้เด็กแปรงเองค่ะ อยากจะฝากเรื่องนึงนะคะสำหรับการพาเด็กๆมาพบทันตแพทย์ครั้งแรกนะคะเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะมีความกังวลหรือว่าความกลัวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ผู้ปกครองขู่เด็กไว้ก่อนนะคะหมอจะมาจับถอนฟันหมอจะมาฉีดยาชาแบบนี้ค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะสร้างความกลัวกับเด็กโดยไม่จำเป็นนะคะแล้วก็จะทำให้การทำงานของหมอยากขึ้นด้วยค่ะหมออยากเชิญชวนให้ผู้ปกครองทุกท่านพาเด็กๆนะคะมาพบกับทันตแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็กนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมสำหรับเด็กๆแต่ละคนรวมถึงการที่จะรู้ว่าในช่องปากของลูกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเพื่อจะได้รับการวางแผนการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปค่ะ